MultiCell ตัวนี้มันก็คือเป็นเซลล์ที่เอามาจากในตัวเราเนี่ยแล้วฉีดเข้าไปทั่วหน้าเลยเซลล์นี้มันจะเป็นเซลล์ที่มีชีวิตนะมันต้องเอาออกมาปุ๊บฉีดวันนั้นเลยนะสดสดใหม่ๆฉีดเข้าไปมันก็เจริญเติบโตงอกงามเป็นผิวใหม่เลย
ครับ ครับ อื
คือคำว่าผิวเนี่ยหมายถึงว่าเราฉีดเข้าไปใต้ผิวหนังใต้
ม ครับ
dermis นะ
ครับครับ
เราฉีดเซลล์ทั้งหลายกระจายขึ้นมาหมดเลยเซลล์ทั้งหลายมันก็จะเจริญงอกงามแล้วก็มีอาหารมาเลี้ยงผิว
อืม ครับ
ในในเซลล์นะมันจะมีเซลล์ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเซลล์หลอดเลือด
ครับ
มันจะสร้างหลอดเลือดขึ้นมาด้วย
ว้าว
มันจะสร้างพวก mesenchymal stem cell ด้วย
ครับ
มีเซลล์ตั้งหลายตัวมีเซลล์กระตุ้นให้สร้างคอลลาเจนด้วยโอ้เยอะแยะหมดเลย
อืม
ผิวมันจะเปลี่ยนไปเลย
เป็นเทคนิคเฉพาะของอาจารย์
ผมค้นคว้าแล้วก็ทำมาแล้วก็สามารถที่จะปั้นได้
ครับ
เปลี่ยนผิวได้
ครับผม
นะครับแล้วก็ทำให้มันสดได้
ครับ